ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่น ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ ปีมะเส็งหรือปีงูเล็กนะครับ อยากจะรู้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเส็งหรือปีงูเย็กนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังได้ข่าวอะไรมาแว่วๆผ่านหู คุณก็จะรู้สึกว่ากังวลใจและก็คิดกับเรื่องเรื่องนั้นแบบไม่ตก คือคิดสับสนร้อยแปดพันเก้าเลยทีเดียว มันจึงทำให้คุณตอนนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยดีนัก ต้องระมัดระวังปัญหาของคนอื่น ที่เราเอาปัญหาของคนรอบข้างมาแบกใส่บ่า เอากระดูกมาแขวนคอ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะปัญหาที่ผมเห็นอยู่ น่าจะมีอยู่ประมาณ สาม เรื่องใหญ่ๆ ที่เป็นปัญหาที่ทำให้คุณต้องกังวลใจ ปัญหาแรกก็คือเรื่องปัญหาของคนในครอบครัวคู่ครองหรือคู่ชีวิตของคุณนะครับ ถ้าคุณมีคู่ครองมีแฟนที่แต่งงานกันมาในระดับหนึ่งแล้วจนมีลูกมีเต้า สร้างเนื้อสร้างตัวและใช้ชีวิตร่วมกันมาในระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้คุณอาจจะเกิดปัญหาความไม่ลงรอยกัน หรืออาจจะมีความระแวงเกิดขึ้น คู่ชีวิตของคุณหรือแฟนของคุณอาจจะมีพฤติกรรมหรือนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้คุณรู้สึกระแวงและสงสัยและจับผิดได้ หรือมีหลักฐานที่ทำให้คุณได้รู้ว่า แฟนคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยมี ความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปก็เลยเกิดปัญหาความไม่ลงรอยกันเปิดปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะกันก็ต้องบอกก่อนว่าปัญหาในเรื่องของความรักตอนนี้มีปัญหาเยอะมากเลยสำหรับคนปีมะเส็งทำให้คุณอาจจะต้องกังวลใจในเรื่องนี้ถ้าคุณไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องเรื่องนี้ได้ก็จะเกิดปัญหาตรงนี้สะสมไปอย่างน้อยจนถึงต้นปีหน้าเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณใจเย็นมีเหตุมีผลให้อภัยนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องทำใจนิ่งๆแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงค่อยๆรักษาแล้วก็พยายามประคับประคองแล้วกันนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ความรู้สึกของคุณไม่สามารถที่จะแบกปัญหาหรือแบกความกดดันตรงนี้ได้ถ้าจะตัดสินใจในช่วงนี้โอกาสที่คุณกับคู่ชีวิตของคุณจะต้องจบกันไปเลิกกันไปหย่าร้างกันไปหรือแยกทางกันไปจึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้อาจจะเกิดความไม่ลงรอยกันผิดอกผิดใจกันหรือเกิดความระแวงซึ่งกันและกันมันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ยไปด้วยกันไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาความ ไม่ค่อยจะพึงพอใจหรือมีเหตุกระทบกระทั่งกันก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้เนี่ยอย่างน้อยเดือนหนึ่งเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้โอกาสที่จะแตกหักหรือจะต้องเลิกกันหย่าร้างกันแยกทางกันหรือเลิกคุยเลิกคบกันไปจึงมีโอกาสเป็นไปได้ก็ลองมองดูหรือใช้สติดูแล้วก็ลองดูว่า คนที่คุณคบอยู่มีคุณสมบัติที่ดีเกินครึ่งหรือเปล่าถ้ามีคุณสมบัติที่ดีเกินครึ่งเราโฟกัสไปที่เรื่องของด้านดีดีกว่าแต่ถ้าด้านเสียทุกคนมีหมดถ้าเราเอาด้านเสียมาเป็นประเด็นใหญ่มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในปีมะเส็งที่มีปัญหารุมเร้าโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ปัญหาที่สองสำหรับชาวปีมะเส็งคือเรื่องที่คุณอาจจะลงทุนลงหุ้นธุรกิจแล้วเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่ลงทุนไปแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายหรือลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้กำไรกำไรนะครับหรืออาจจะลงทุนไปแล้วขาดทุนโดนโกงโดนเอาเปรียบจึงกลายมาเป็นประเด็นเป็นปัญหาถ้าคุณ โฟกัสไปที่เรื่องของเนื้องานถ้าคุณทำงานประจำก็ทำไปนะครับตอนนี้อาจจะมีปัญหาเหนื่อยหรือมีปัญหาในเรื่องของ หัวหน้าผู้บังคับบัญชาบ้างแต่ถ้าพ้นกลางเดือนนี้ไปแล้วปัญหาในเรื่องของงานก็น่าจะน้อยลงแต่ในช่วงนี้ สองสัปดาห์ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนถ้าจะเกิดปัญหาเรื่องงานจึงจึงมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าคุณทำงานประจำแล้วตอนนี้ก็ยังอดทนหรือยังฝ่าฟันไปได้ก็ฝ่าฟันไปแต่ถ้าคุณไป ลงทุนธุรกิจกับใครสักคนหนึ่งที่เขามาชักชวนคุณลงทุนทำโน่นทำนี่ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะได้ง่ายๆเพราะว่าธุรกิจง่ายๆที่จะได้ง่ายๆมันไม่มีนะครับมีแต่งานยากๆได้เงินมากๆมีงานน้อยๆได้เงินน้อยๆมีแต่งานน้อยๆได้เงินมากๆไม่มีจริงนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการลงทุนที่ คนนู้นคนนี้มาชักชวนให้ลงทุนเล่นแชร์ลงทุนในเรื่องของการซื้อทองในลงทุนในเรื่องของการซื้อเหรียญต่างๆซึ่งใน บ้านเราในกฎหมายบ้านเรามันยังไม่รองรับในสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งเชื่อใจอย่าเพิ่งไว้ใจนะครับเพราะที่สุดแล้วพอลงทุนหรือลงเงินไปแล้วจะเกิดความเสียหายตามมาแล้วเราก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะลงทุนด้วยพอเราลงทุนไปแล้วเงินมันได้กลับคืนมาก็จะเกิดเป็นความเครียดหรือความกังวลใจและที่สุดก็ต้องมาเสียอกเสียใจแล้วก็เสียดายในสิ่งที่เราทำไปก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเรื่องนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับส่วนความกังวลใจเรื่องที่สามก็คือเรื่องของเอ่อบริวารหรือลูกน้องอาจจะลาออกอาจจะทิ้งงานหรือทำงานให้เกิดความเสียหายหรือทำงานแล้วไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคาดคิดคาดหวังก็จะเป็นความกังวลใจในเรื่องนี้หรือถ้าคุณมีบุตรมีลูกนะครับลูกของคุณบุตรของคุณอาจจะสอบไม่ได้จึงเกิดความเครียดความกังวลใจหรือลูกของคุณอาจจะดื้อไม่ค่อยฟังในสิ่งที่คุณได้สอนได้สั่งก็จะเกิดอารมณ์เกิดทิฏฐิเกิดปัญหาปากเสียงซึ่งกันและกันก็จะเป็นความกังวลใจสำหรับตัวของคุณได้เช่นกันนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้าง ถ้าตอนนี้คุณมีเรื่องของการเงินก็ต้องบอกก่อนว่าคุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของคนในครอบครัวหรือเครือญาติซึ่งมันมีโอกาสที่จะจ่ายแน่นอนเพราะว่าดาวดวงนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนมีนาแล้วช่วงนี้การเงินก็มีแต่เรื่องจ่ายจ่ายให้ครอบครัวจ่ายให้ญาติหรือแม้กระทั่งจ่ายให้กับภาระหนี้สินที่คุณผ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตต่างๆซึ่งตอนนี้การเงินของคุณก็อาจจะพอหมุนได้อยู่แต่มันก็ไม่เหลือบางทีบางช่วงอาจจะติดลบหน่อยและ ตรงนี้ของคุณก็ยังต้องเป็นแบบนี้ไปอีกนานหลายเดือนเลยทีเดียวฉะนั้นถ้าคุณมีเงินสักก้อนหนึ่งและจะต้องมีการจ่ายเงินออกไปก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินการจ่ายให้ดีมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวการเงินสะดุดเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็คิดว่าพอจะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภบ้างโชคลาภอาจจะมาจากในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสได้หรือจะได้โชคลาภจาก การขายทรัพย์ไม่ว่าจะขายบ้านขายที่ขายคอนโดขายหุ้นขายรถก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะได้มาในส่วนของตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นถ้าเหมือหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่างเดียวคงไม่ได้แต่ถ้าหมายถึงในเรื่องอื่นๆโชคลาภพอจะมีบ้างนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องเคราะห์ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะตอนนี้ดาวปีเกิดของคุณตกเรือนชะตาที่เสียจึงมีโอกาสที่จะมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมีอุบัติเหตุหรือมีเรื่องที่เกิดความกังวลเกิดความเครียดต่อตัวของคุณเองก็ต้องระมัดระวังไว้ให้มากเลยโดยเฉพาะภายในเดือนพฤษภาคมนี้โอกาสที่จะเจอเรื่องเหล่านี้จึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับส่วนในเรื่องของอื่นๆที่ผมได้วิเคราะห์ไปก็ค่อยๆคลี่คลายค่อยๆแก้ปัญหานะครับส่วนเรื่องของเนื้องานก็แค่สองสัปดาห์ในเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นแต่หลังจากพ้นกลางเดือนไปแล้วปัญหาในเรื่องของงานก็น่าจะคลี่คลายลงนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโควิด สิบเก้า ที่ระบาดกันเยอะแยะในช่วงระยะระยะเวลานี้ไปให้หมดกันทุกๆคนเลยทีเดียวและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ